คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้
ชื่อหมวยค่ะ สภาพโสดค่ะยังไม่แต่งงาน แล้วก็เพิ่งจบมาสองปีค่ะทำงานที่โรงพยาบาลจุฬา
โรงพยาบาลจุนสองปีเลยใช่ไหม
โรงพยาบาลพะเยาหนึ่งปีค่ะเพิ่งมาโรงพยาบาลจุน
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อหมอแพรนะคะก็ สถานภาพก็ยังไม่ได้แต่งงานค่ะก็ตอนนี้ทำงานโรงพยาบาลจุน มาพร้อมหมวยเนี่ยค่ะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้ประมาณสี่เดือน
สองปี
ปีนี้สี่ไม่กี่เดือนค่ะ
ย้ายมาจากพะเยาเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อดนค่ะเพิ่งจบใหม่ได้ประมาณห้าเดือนค่ะอยู่รพสตที่ค่ะอำเภอจุน
ค่ะ
ชื่อแพรค่ะ เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลแม่ใจค่ะทำงานมาสิบเก้าปี
สิบเก้าปี
ตกลงตอนนี้เรามีสองแพร
ชื่อนกค่ะเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่คลินิกพิเศษโรงพยาบาลจุนย้ายมาอยู่พะเยาตอนปี สามแปด
อืม เกือบยี่สิบปีแล้ว
ชื่อฉายค่ะอยู่โรงพยาบาลจุนมาสิบเก้าปีค่ะแล้วก็ลูกสองค่ะ
สารภาพอาจจะไม่เปิดเผย
สวัสดีครับชื่อคมครับเป็นนักคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลจุน ทำงานมาได้สามปีไปแล้ว โสดครับ
นะครับประมาณสิบสามสิบสี่ปี เมียหนึ่งลูกสองครับ
เมียหนึ่งลูก
ท้ายว่าไงนะ
เมียหนึ่งลูกสองครับ
อ๋อได้ยินว่าเมียสอง
สวัสดีค่ะพรค่ะย้ายมาจากกรมปศุสัตว์ได้สิบห้าวันอยู่ ธุรการของโรงพยาบาลจุนค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออันค่ะเป็นหมอฟันโรงพยาบาลจุนมาปีที่สี่แล้วค่ะ ยังไม่ได้แต่งงาน
สวัสดีค่ะชื่อรัฐค่ะ อยู่นวดแผนไทยของวัดเชียงยืนเนี่ยค่ะสังคมหลวงค่ะ มีลูกสองคนแล้วค่ะ
สวัสดีครับชื่อแม่ครับเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลจุนทำงานได้หนึ่งปีสถานภาพโสด
สวัสดีครับชื่อเอกครับ เป็นพยาบาลวิชาชีพครับทำทำงานมา ห้าปีครับที่โรงพยาบาลเชียงคำห้าปีแล้วก็โรงพยาบาลจุนได้สิบห้าวัน
อ๋อโอ้ สองคนได้สิบห้าวันก็ซวยเลยนะโดน
สถานภาพโสดครับ
สวัสดีครับ พานุมาตร พรหมเผ่า ชื่อมาศ ตำแหน่งเป็นนักวิชาการสาธารณสุข ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอจุนครับ อายุราชการ
ครับ
เกือบสามสิบสามปีแล้ว สามสิบสองปีกว่าแล้ว ก็บอกอายุก็ได้ นะครับตอนนี้สารภาพสมรสครับมีลูกสองคนและมีเหลนมาอยู่ด้วยอีกหนึ่งคน
แล้ว
สวัสดีครับผมเอกครับเจ้าที่เอ็กซเรย์โรงพยาบาลจุนครับ มีลูกสาวสามคนแล้วครับ ทำงานมายี่สิบห้าปีแล้วครับ
สวัสดีครับกำพลครับจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจุนตำแหน่งราชการสาธารณสุข ทำงานมาสิบแปดปีแล้วครับสถานภาพสมรสลูกหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะชื่อไรค่ะ ก็ทำงานอยู่ที่วัดเชียงยืนค่ะนวดแผนไทยค่ะ มีลูกสองคนนะคะ
สวัสดีครับผมอนุโรจน์ครับทำงานอยู่ที่ที่โรงพยาบาลจุน ตั้งแต่ปีสามหนึ่งครับ ภาพแล้วมีลูกสอง
สวัสดีครับยักษ์ครับ เป็นเจ้าพนักงานธุรการโรงพยาบาลจุนนะครับ อยู่มา แปดปี แปดปีแล้วครับ สมรสครับอย่างนี้มันมีลูก
สวัสดีครับ ชื่อหานครับ สถานภาพสมรสลูกหนึ่ง อยู่โรงพยาบาลมา